ลาภที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตคือการเปลี่ยนใจมืดๆให้กลับมาสว่างได้ ลาภหลุดมือจะได้แล้วไม่ได้ประเภทบุดหวิดโดนเลขท้าย จะรับมรดกแล้วชวดให้คนอื่น เกือบเลื่อนขั้นแต่เจอตัดหน้า ควรขายได้เห็นเห็นแต่แป๊ก นัดเจอคนสำคัญแล้วเขายกเลิก มีคนจะให้ของแถมแต่ไปไม่ทัน ทำกับมือแทบตายแต่คนอื่นได้หน้าและอื่นๆลาภหลุดมือชนิดที่ทำให้คุณเสียดายจนหน้ามืดหรือเจ็บใจจนอยากทำร้ายใครสักคน เป็นวิบากเก่าจากกรรมประเภทบอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ หรือไปขัดลาภพึงมีพึงได้ของคนอื่น หลังลาภหลุดมือคุณมักจมอยู่กับจิตมืดๆคิดไม่ดีด่ามนุษย์ด่าฟ้าดินด่าโชคชะตาไปสามวันเจ็ดวัน หรือกระทั่งหาทางประทุษร้ายใครบางคน ฉะนั้น ลาภหลุดมือจึงอาจเป็นเรื่องใหญ่ ชวดบุญเก่ายังได้ทำบาปใหม่ เมื่อมันเกิดขึ้นกับคุณจึงจัดเป็นอัปมงคลร้ายแรงอย่างหนึ่งในชีวิต ลาภหลุดมือลองต่อลาภให้คนอื่นแล้วจะได้ลาภกลับคืนมาหลายเท่า ลองตั้งใจไว้เลยว่าเมื่อใดเจอเรื่องประเภทลาภหลุดมือให้เอาสิ่งที่คุณมีไปบริจาคเป็นลาภของคนอื่น ยิ่งถ้าไม่ลำบาก สามารถให้ลาภที่เป็นประโยชน์แก่ใครได้เท่าที่คุณเพิ่งเสียไป เช่นเสียลาภหนึ่งร้อย รีบให้คนอื่นหนึ่งร้อย หรือแม้แต่ซื้ออาหารนกปลาหนึ่งร้อยห้าสิบ จะเท่ากับเป็นการแก้ของเสียสองทบ ทบแรกแก้ใจเสียเสียเปลี่ยนใจบาปเป็นใจบุญ ทบสอง ใช้หนี้เก่าด้วยจิตดีๆไม่มีความอาลัย ลาภที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต คือการเปลี่ยนใจมืดๆให้กลับมาสว่างได้ ของเก่าเน่าๆหายไปเพื่อให้ได้ของใหม่ดีๆกลับมา ความรู้สึกที่เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีนั่นแหละ สุดยอดแห่งลาภทั้งปวง ความรู้สึกของคุณคือได้ลาภเกินกว่าที่เสียไปหลายเท่าไม่ว่าจะมีรางวัลตอบแทนจากนอกตัวหรือไม่